รองเบียร์และผู้ใหญ่บอม ร่วมกันแห่เทียนจำนำพรรษาเปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งเทียนทำให้ชีวิตสว่างไสวรุ่งโรจน์ ในวันนี้เวลา 11 นาฬิกา ณ สำนักสงฆ์ซอยเย็นฤดี นายพลตกรใคร่ครวญอดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 10 สัตหีบชลบุรี นายอัครพลแสงสีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลเขตอุดมศักดิ์ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีได้นำต้นเทียนตกแต่งสวยงามบนรถขบวนแห่สำหรับในปีนี้จัดแบบเรียบง่ายโดยมีชาวบ้านหมู่ที่ 6 ได้ตกแต่งขบวนรถแห่เทียนอย่างสวยงามพร้อมนางรำนำขบวนแห่ต้นเทียนเวียนรอบพระประธาน3รอบ และได้นำขึ้นถวายแด่เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์เย็นฤดีโดยมีนายพลตกรค่ายครวนอดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 10 สัตหีบชลบุรี และนายอัครพลแสงสีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลเขตอุดมศักดิ์ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีและประชาชนร่วมกันถวายเป็นพุทธบูชา สำหรับประเพณีแห่งการถวายเทียนจำนำพรรษานั้น เนื่องจากสมัยก่อนพระภิกษุสงฆ์ไม่มีไฟฟ้าใช้ชาวบ้านจึงได้หล่อเทียนต้นใหญ่ขึ้นเพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์จุดให้แสงสว่างในการปฏิบัติกิจวัตรต่างๆเป็นพุทธบูชาตลอดระยะเวลา3 เดือน การนำเทียนไปถวายชาวบ้านมักจัดขบวนแห่อย่างเอิกเกริกสนุกสนานและปฏิบัติสืบทอดกันมาจนกลายเป็นประเพณี การถวายเทียนจำนำพรรษาได้กระทำขึ้นก่อนเทศกาลเข้าพรรษาแด่พระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาทุกปีคือก่อนวันแรม1 ค่ำเดือน 8 หรือเดือน 8 ที่ 2 ในกรณีที่มีอธิมาส พุทธศาสนิกชนก็จะได้พากันขวนขวายให้มีการถวายเทียนจำนำพรรษาให้แก่วัดในท้องถิ่นของตน เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์จุดบูชาพระรัตนตรัยเป็นเวลา3 เดือน ในสมัยก่อนเทียนพรรษามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะพระสงฆ์จะได้จุดให้แสงสว่างในการศึกษาพระธรรมวินัยแต่ในปัจจุบันนั้นเทียนพรรษาอาจจะมีความสำคัญลดน้อยลงไป ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้เปลี่ยนมาถวายหลอดไฟฟ้าหลอดไฟฉายเป็นต้นแทน แต่ถึงอย่างไรก็ยังการถวายเทียนพรรษากันอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวพุทธไม่ให้สูญหายไป การถวายเทียนพรรษาเพื่อใช้จุดเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในระหว่างพรรษาเพื่อให้ความสว่างเวลามีพิธีกรรมทางศาสนาในเวลากลางคืนเช่น การสวดมนต์และการเทศน์ซึ่งต้องอ่านจากคัมภีร์ธรรม ซึ่งจะต้องใช้เครื่องส่องสว่าง เวลาพระเณรในวัดศึกษาท่องพระธรรมวินัยในเวลากลางคืน เพื่อความสุขจากบุญกุศลที่ได้ทำบุญถวายเทียน ซึ่งมุ่งหวังให้เกิดปัญญาสว่างไสวชีวิตที่จะได้รุ่งโรจน์เปรียบเสมือนแสงเทียนที่ส่องสว่างและเพื่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ อานิสงส์ของผู้ถวายเทียนจำนำพรรษาได้แก่ทำให้เกิดปัญญาทั้งในชาตินี้และชาติหน้าเปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งเทียนทำให้ชีวิตสว่างไสวรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมเกิดด้วยลาภยศสรรเสริญ ทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆทำให้ปัญหาร้ายกลับกลายเป็นดี เจริญด้วยมิตรและบริวาร ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จากโลกนี้ไปแล้วย่อมมีกายทิพย์เป็นสว่างไสว และเมื่อลาลับจากโลกนี้ไปแล้วย่อมไปสู่สุคติและสวรรค์ และหากสั่งสมบุญบารมีมากพอย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุคือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่นิพพานครับ สุกันวลี สุวรรณภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน